สวัสดีครับร้านกรนะครับ อันนี้ฟิวเจอร์นะครับ ก็ฟิวเจอร์ออกข้างหลังนะ เข้าคลองเจอเปาโลนะครับ ก็อันนี้คือข้ามสะพานมาเลยนะครับ อ่าเลี้ยวออกมาเมื่อกี้นะแล้วก็ข้ามสะพานเข้ามานะครับ ตอนนี้ขายเน้นออนไลน์นะครับ เพราะออนไลน์ขายดีนะครับ Shopee กับ LINE Shopping นะครับ เพราะว่า Shopee ก็ลดทั้งต้นเดือนทั้งกลางเดือนทั้งสิ้นเดือนเลยนะครับ ลดคู่ทีหนึ่งก็ห้าร้อยหกร้อยนะครับ อ่ะก็อันนี้คือสะพานอ่าโทษทีคลองหนึ่งแล้วนะครับสะพานแดงเอ้ยสะพานฟ้าก่อนนะครับ สะพานฟ้าสะพานแดงสะพานชมพูนะครับ ผมอยู่ประมาณสะพานชมพูนะครับ ก็คืออยู่ในละแวกเส้นหนึ่งเส้นคลองหนึ่ง อ่าก็ขับมานะครับ ขับมา ออกจากฟิวเจอร์ชิดขวาเลยก็ได้นะครับ ยูเทิร์นแรกนะครับ ลูกค้าก็ยูเทิร์นได้เลยนะครับ อ่าอ่าเมื่อกี้โทษทีเมื่อกี้สะพานสะพานแดงนะครับ สะพานแดง อ่าก็ประมาณนี้นะครับ ไม่ใช่ยูเทิร์นนี่นะยูเทิร์นนี้มันปิดตลอดอยู่แล้วยูเทิร์นแรกคืออันนี้นะครับ ก็คือ เกือบถึงคลองสองนะครับ หรือใครอ่าโทษที ของผมอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ก็คืออยู่เส้นเส้นคลองข้างในนะครับ ตรงนี้เป็นอะไรนะอันเนี้ย อะไรนะ
ลูกเหล้า
โลโล ลงเหล้าอะไรเนี่ยโรยลินอะไรเนี่ยนะครับที่ดังๆนะ อ่าก็ยูเทิร์นแรกเลย อ่าเดี๋ยวลูก ลูกค้ายูเทิร์นแรกตามตามมาเลยนะครับ
ปักดูตรงนี้เนาะ
เออกลับรถนี้เลย เพราะมันมีมันมีกลับรถใต้สะพานอีกนะครับ มันจะวนเดี๋ยวลูกค้าจะงงนะบางคนที่ไม่เคยมานะอ่ะก็คือคือที่ผมบอกนะครับ หมู่บ้านตรงข้ามกับยูเทิร์นแรก นะครับ อยู่ฝั่งนู้น นะครับ ก็คือลูกค้าก็ ลูกค้าก็โค้งเป็นตัว S เลยนะครับ อ่านี่คือยูเทิร์นแรกนะครับ ยูเทิร์นแรกนะครับชิดชิดขวาหมู่บ้านตรงข้ามยูเทิร์นแรกก็คือนู่นนะครับ หมู่บ้านที่ที่ลูกค้าต้องมานะครับสะพานนี้มันปิดนะครับ
สะพานปิด อยู่ตรงกับสะพานปิดเนี่ย
อ่าประมาณนี้นะครับ ก็ยูเทิร์นก็จะอันตรายนิดนึงนะครับ เอาเลยเร่ง อ่ะก็ประมาณนี้นะครับ อ่าพอยูเทิร์นมาปุ๊บก็ชิดซ้ายเลยนะครับ อ่ะไปเลยไปเลยซ้ายสุดเลย ถ้าเกิดว่าใครเข้าไม่ทันก็ไปข้างหน้าก็ได้นะครับสะพานแดงก็ได้ก็แล้วก็ยูเทิร์นอ้อมเข้ามาอีกทีหนึ่งลูกค้าลูกค้าต้องวิ่งเส้นข้างในนี้นะครับ อ่าก็เขาผมอยู่สะพานชมพูนะ ก็เลี้ยวมาตรงนี้แล้วก็ข้ามสะพานเสร็จก็เลี้ยวซ้ายอีกทีหนึ่งแล้วก็ถึงแล้วนะครับเพราะถ้าเลี้ยวขวาไปก็ไปสะพานแดงนะครับ ยูเทิร์นแรกง่ายๆยูเทิร์นแรกหมู่บ้านตรงข้ามเป็นยูเทิร์นแรกอยู่ขวามือนะครับลูกค้าก็ยูเทิร์นมาเป็นตัว S นะครับ ตรงไปก็เหมือนเดิมตรงไปฟิวเจอร์นะครับ ตรงนี้เป็น เป็นอะไรนะ
ชายคาชายคาเก่า
เป็นชายคาเก่าไอ้ไอ้ตรงนี้เป็นไอ้นั่นอะไอ้อะไรคล้ายคล้ายเอื้ออาทรเขาเรียกอะไรนะ
ว่าอ่า อะไรวะ
อ่าแล้วอ่า
พี่ลุงพี่ดี
อ่าอ่าตรงนู้นเป็นลุมพินีนะครับ
พี่ดี
ตรงนู้นเป็นลุมพินีอ่าแล้วเราก็เลี้ยวซ้ายมานะครับก็คือยูเทิร์นแรกอยู่ตรงนู้น นะครับยูเทิร์นแรก ยูเทิร์นมาอ่าตรงนี้เป็นตลาดน้ำที่มันปิดไปแล้วนะครับ รื้อไปหมดเลยนะครับ อ่าก็ตรงไปจะเป็น Honda ถ้าลูกค้ามาจากในคลองนะครับ Honda แล้วปั๊มปตท แล้วก็
จะ
แล้วก็เลยมานิดนึงหมู่บ้านผมมันจะมีไอ้ไอ้เนี่ยเหมือนปั๊มน้ำมันน่ะนะครับ
ปั๊ม
ไอ้ไอ้ที่มันเป็นลมเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ สังเกตตรงนี้เลยนะครับจะเป็นลมจะจะเป็นเหมือนเหมือนหน้าปั๊มน้ำมันเลยนะครับเลี้ยวเข้าไปได้เลยนะครับ
พาน พานกับ
อ่าอันนี้คือยูเทิร์นแรกเมื่อกี้นี้นะครับที่สะพานมันพังนะครับ อ่าลูกค้าก็เลี้ยวเข้าไปเลยนะครับ
ป้ายหมู่บ้านป้าย
ข้างในจะมีประมาณห้าหกหมู่บ้านนะครับคืออยู่ในหมู่บ้านเดียวกันนั่นแหละ
ป้ายหมู่บ้าน
แต่ข้างนอกเนี้ยจะเป็นตึกพาณิชย์ก่อนนะครับ หมู่บ้านเสนานะครับ อ่าใน Google มันจะเป็น เจ เอส พี เก่านะครับ อ่าก็ปกติปกติแล้วเนี่ย ผมอยู่ขวามือนะครับ ตรงนี้ผมยังปรับหมุนไม่ได้ต้องขอโทษที เข้ามาปุ๊บ มองซ้ายมือนะครับ ร้อยเมตรนะครับสามลูกระนาดนะครับ เมื่อกี้ลูกระนาดที่หนึ่งนะ เนี่ยลูกค้าเห็นโลโก้ เห็นโลโก้ดาวแล้วเห็นไหมครับใกล้ๆแค่นี้เอง นะครับ ลูกระนาดที่สามนะครับ นะก็จอดรถหน้าร้านได้เลยนะครับปกติหมุดหมุดจะอยู่ฝั่งนี้นะครับแต่ผมอยู่ฝั่งนี้นะครับ เพราะมันปักหมุดยังไม่ได้นะครับ อ่าตามตามนี้เลยโลโก้นะครับจอดรถหน้าร้านได้เลยนะครับ